ปีนี้สิเป็นจั่งใดความฝันแม่นของเราน่ะ เขาแน่นอนมาฟังเราว่านี่
ครับวันนี้มาติดตามแม่บัว แม่บัวฝันแม่นนะครับพี่น้องแม่บัวฝันแม่น งวดประจำงวดที่ผ่านมาแม่บัวฝันฝันได้ ว่าจังไหนครับที่ฝันคือบ่ครับผม
สามสามห้า
สามหางวดที่ผ่านมาน่ะ
สามสี่ จ้าสามสี่สามห้าให้มา
เอ้าคือ
สามสี่สามหา
คือบ่ขึ้นสามหกพอดีตัว
ยังว่ามันผิด
โอ้พิษแต้มเดียว
จ้าผิดแต้ม
ฝันเอา
บัดนี้ฝันใน
เดียว
ฝันว่า
ต้องงวดแล้วบ่งวดสิมานี่
ฟันแล้วจ้าฟันแล้ว
อ่า
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ได้ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่
ฝันแล้ว
โอ
ได้
้
ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่
ครับผม บัดนี้แม่บัวฝันงวดนี้ได้จักตัวครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
แมน
โอ้จิบงวดนี้สิให้ทั้งบนทั้งล่างบ่บัดนี้
จะให้ไปตัวเดียวสักคน
โอ้ยให้ตัวเดียว
ผู้ใดอยากได้ก็คือโทรมาหาแม่บัว
ครับผมโอ้โทษติดต่อตัวที่สองบ่ก็บ่ให้เบิดทั้งสองตัวโลดให้เบิดทั้งสองตัวแล้ว
แม่น
ผม
อืม
สิให้เบอร์โทร FC คอยติดต่อทั้งคนว่าเมื่อโค้งสุดท้ายหั่นแม่บัวสิฟันธงบ่หรือว่าฟันธงแต่ว่างวด
สิเปลี่ยนแปลงวะ
อืม
อ่าต้น
เห็นบ่
นี่ก็สิให้แม่บัว บอกแนวทางไปสักก่อนครับผม
เย้ในงวดที่ผ่านมาว่าบ่ได้ก็ได้
นี่ได้แม่บัวได้อยู่นี่
บอกโอ
ไหนล่ะลอต้เตอรี่
ว่าไปเล่นสามหา
แม่บัวโชค
บ่
หลาย
ดีตัวฉันแม่บัวโชคดีตัวฉัน
จ้ะ
ให้มาให้ทายเบิ่งดูแม่
นี่เด้
หกแปดเจ็ดแปดสามหกไม่มันถึงทั้งกันบนทั้งล่างตัวเนี่ยฮะ
แม่บัวบ่มักเด้นี่ แม่บัวบ่มักก็เลยซื้อไว้ซื่อๆได้นี่ใบเดียวนี่
ได้คู่หนึ่งบ่แม่ ได้โอ้ได้ใบหนึ่ง
จ้า บ่มักมักไปมักพุ่นละสามห้าพุ่นละลาย
โอ
บัว
แต่ว่าสามหาจั
ได้พิษแต้มเดียว
้อ่า
ดหลาย
มั่นใจสามห้าสาม
เนาะสามหกเนาะ
อ่าจะเอา
สี่พุ่นเนาะ
โอ
โชว์โชว์จะจะโชว์จะจะหกแปดเจ็ดแปดสามหกโอ
้ เอาบัดนี้แม่บัว งวดป้ระจำวันที่สิบเจ็ด
เกี่ยวกันมาด้วย
มกราคมนี้สองพันหกสิบสี่
บ่ได้เล่นอย่างอื่นนะครับเล่นแต่อันนี้ก็เลยได้ซ้ำนี้
แม่บัวจะให้ตัวไหน ครับผม เอาแก้ความฝันให้ฟังก่อนแก้ความฝันให้ฟังก่อนว่าที่ไปที่มาของเลข
แม่แม่ แม่ฝัน จ้ะแม่บัวฝันมา
ครับ
เห็นนั่นเลขผู้ชายกับแม่หญิผู้ชายมาสองคนบัดนี้ โอ้แม่ยิ่งสองคน ผู้ชายคนหนึ่งแม่บัวสิ แม่บัวสิตีสองหก
โอ้งวดนี้ตีเป็นสองหก
แมน
ผู้ยิ่งผู้ยิ่งสองคน
แมน
ผู้ชายผู้หนึ่ง
จ้ะ
แล้วจะตีเป็นสองหก
จ้ะ
เอาผู้ผู้ผู้ยิ่งนี่บ่มันตีเป็นสี่บ่
เลขล่างนี่สิให้อันหกหกสี่
โอ้นี่บน
เออ แมนโค้งสุดท้ายยังมาถามไหมเนาะให้
บน เท่าไหร่ก่อน
สองหก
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 อ่าสองหกล่าง
ล่าง
จ้า
ล่างแม่บัวให้ตัวไหนครับ
หกสี่
หกสี่
ว่าสิให้ตัวเดียวก็ได้สองคือเก่าตีอ้อยเอาจนได้สองคือเก่า
เป็นเลขที่สวยงามครับผม ครับได้สองตัวพี่น้อง ที่แรกว่าจะให้ตัวเดียววันนี้ให้สองคือเก่าแม่บัวว่าแห้งนะครับ
อืม จ้า
FC ผมหูบ่ค่อยดีครับ
เอาเขียนหมายเลขเบอร์โทรเราลงน้ำเนี่ย บัตรหามีผู้โทรมา
เนี่ยเขียน
เอาแม่เบอร์โทร
สนใจโทรมา
หมายเลข
แม่บัวเบอร์ได้ครับที่ข้าง FC มันจะติดต่อมาขอ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สี่เจ็ดสองเก้า
อ่าสี่เจ็ดสองเก้านะพี่น้อง เอาสี่เจ็ดก่อนตัวเนาะ
สี่เจ็ดสองเก้า
โอ้ย
เขียนไม่ก็ได้
สองเก้าหนึ่งเอาซ้ำอีกก็ได้ครับผมศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ห้า
ห้าแปด
สี่
สี่เจ็ด
สองเก้า
สองเก้า
เพื่อได้เข้าสามตัวเพื่อเข้าสามตัวเอา
โอ้ย
เอออะโชว์มาหาปูเยี่ยมจากหน้อยดู
เอาละครับพี่น้อง
อ่าแคปเอาหน้าจอเด้อครับเด้อ
คนอะเปิด
อย่าหมุนไว้หลาย
เอออ่าอ่า
แนมน้ำบ่ทัน
โอ้ FC ตาไล่ ครับแม่บัวฝันแม่น งวดประจำวันที่ 17 มกราคมนะครับ พี่น้อง แม่บัวหายมาแล้ว
เอามาทางนี้เอามาทางนี้เออ
เอานิ่งๆนิ่งๆจักหน้อยนิ่งๆจักหน้อยครับผมเอานิ่งๆสอง
ยับเข้าไปอีก
อ๋อ
หกบน ล่าง
หกสี่
หกสี่นี่ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันวันประจำวันที่ 17 มกราคม อ่าถึงทางช่องได้มาเป็นแนวทางให้นะครับผมแนวทางให้เท่านั้น
นิ่ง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 เออจับเลย
เมื่อนี้ได้มากกันในหลายช่องกลับมาติดตามแม่บัวฝันแม่นก็มีช่องเก้าแปดพระรวย แล้วก็บ้านสวนพระรวย และอาจารย์ตรงเตงพารวยอ่าอ่าปูปูเยี่ยมพารวยนะครับ ผมแล้วก็ทองใสพารวยนะครับผม
แล้วก็ห้าเก้าแปดพารวย
หาเก้าแปดพารวยน้ำบอกครับ
แมนครับผม
ครับหาเก้าแปดเมื่อนี้มีกันหกช่อง มาติดตามแม่บัวกันนะครับ ผมซึ่งแม่บัวฝันต่องวดแล้วพี่น้องฝันต่องวดแล้ว อาหารบางพีนะครับ FC ตาไล่นะครับผม ครับนี่ บนสองหกล่างหกสี่พี่น้อง
อ่าชัดเจนแล้วระบาดเนี่ย
อ่า ถ้าจะโทรไป
อืม
อ่าติดต่อแม่บัวว่า
คุณ
ฝันต่องวด ฝันเปลี่ยนตัวไม้หรือว่าเปลี่ยนตัวไม้กับติดต่อเบอร์โทรเบอร์นี้ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมอยู่ที่ใต้คลิปครับใต้ตัวเลขครับผม
เออ
อ่าเบอร์โทรเบอร์นี้นะฮะมีอยู่สองเบอร์นะครับแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้
เออ
อ่าแอดจะบริอ่านจะให้ท่านผู้ชม FC แคปหน้าจอไว้
อายไปคอก ไกลหั่นล่ะท่านผู้ชมข้างนอกละเอาเบิ่งกันมีผู้ใดนะ
ครับวันนี้แม่บัว ฟันธงตัวใดหนักตัวใดก็มูบาทนี่มักล่างหรือมักบนแม่งก็มูบาทวงกลมให้นะครับวงกลมให้นะ
อืม
วงกลมให้เอาตัวสีแดงแล้วปากกาสี
มักทั้งสองเลย
ปากกาสีแดง
มักทั้งสองเลยนะ
มักทั้งสองได้บ่
แมน
โอ้ทั้งบนทั้งล่างได้บ่
เพราะว่ามันบ่หลายตัว
โอ้ยพี่น้องบาทนี่เอา
อืม
ครับวงกลมให้
อืม
ครับ
มักเบิด
ครับผมยก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยกให้ FC ดูเลยครับว่ามักตัวไหน
มักเบิดว่าซั่น
มักเบิดนี่ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่ามันหน่อยๆตัวหนึ่ง
เออ อืม
อุบาทมักบนทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่าง
เออคัก
เอา
มัก
ครับนี่ครับท่านผู้ชม
นี่เป็นงวดก่อนนะครับเด้อเพิ่นก็โชคแล้ว
อ่า
เพิ่นฝันได้เด้อเพิ่นไปได้ 36 ถือจ้อย
ฝันมาต่อต่องวด
ครับ
สามสี่งวดบ่เคยหลุด
เออ
พา
จักเที
เออ
ไปสลับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแหละครับ
ยพี่น้อง เพิ่งมาหลุดแต้มเดียวงวดเมื่อกี้นี่
แต่แต่ก็ถือคือเก่า
บัดนี้งวดนี้ให้มาอีกแล้วครับให้มาอีกแล้ว
หลุดก็ถือคือเก่าเออหลักฐานเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
สองหก
836อ่า
บนล่างหกสี่ครับพี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชม
เอา
เอาไว้พิจารณา ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะพี่น้องเนาะถึงทั้งช่องมาเป็นแนวทางให้เท่านั้น เสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับผม
ข่อยบ่เลี้ยง
โอ้ลอตเตอรี่ที่โชคดีเมื่อกี้นี้
ตัวนี้ตัวบ่มัก จ้าแม่บัวนี่โชคดี
โอ้สามหกลัง
แปดสามหกพูดแล้วล่ะ
อ่าตัวพ้นมามากนี่ค่าตัวพ้นมากกี่ซ้ำใดพี่น้อง
อืม
แต่ว่าอันนี้ออกมาใหม่นี่มากเบิดได้นี่
มีบางเวียนมีเท่านั้น
โอ้ตัวมาใหม่นี่มากเบิดสองหก
เออ มาก
โอ้ยสองหกกับหกสี่
ฟันธงเลยนะ
ติดหกนะผม ติดหกทั้งล่างทั้ง
ฟันธงเลยนะ
อืม
บน
ได้ยินบ่
หกแรง
แม่บัวฟันแม่แม่บัวฟันแม่นฟัน
ครับหกมาแห้งหกมาแห้ง
มากค่ะค่ะ
ธงเลยนะ มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่นเจ็ดสิบล้านนี่อันของแม่บัวนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยแล้ว
ครับผม
หลายก็ตามถูก
เอาแม่บัวฟัดท่งจักเปอร์เซ็นต์ครับผม
เอาหลายก็ตามถูกเลยยาย
เอาห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์บ่
เออห้าร้อยล้านลงไป
ว่าห้าร้อยล้านได้บ่
มากคักหลายมากหลาย้
โอ
แข้งแข้งแต่ต้องถูกเอา
ยครับพี่น้องฟังเอานะครับผม
เนอะ
ร้อยห้าสิบล้านเลย
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
เอาปนันละคู่แข่งด้วย
นะงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนี่ครับผม
เจอแล้วแม่บัวฟันแม่นคู่แข่งตาต้องสุก
จ้า
โอ้ครับผมนี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะฮะ
จะว่าว่าสู่เพิ่นดอกเนาะ
สู่พลาครับ
แคปหน้าจอไว้
อืม
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆก็หางวดเขามาแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะในนั้น
เออตัวกับวางสันตัว
อืม
เป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดจะได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่าแม่บัวเปลี่ยนเป็นตัวใหม่หรือยังคงตัวเดิมอยู่นะครับ พี่น้อง
เนียน
อ่าคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆนะครับ ผมก่อนท่านจะลงทุนอ่าสำหรับคนทุนน้อยแม่บัววางสินะครับ ทุนหน่อย
อืม
เนาะเดี๋ยวนี้มัน
สำหรับคนทุนน้อยก็สองหกบนหกสี่ล่าง
จะบอกกินของวันนี้อ้วนไหม
ครับท่านผู้ชม
ตะกี้ข่อยยัง
เอาอำลาพาจากกันสำนี้
เรื่องของข่อย
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่บัวมากครับผมที่ให้เป็นแนวทาง
ละผู้เยี่ยมก็ได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับผม
ค่ะ
ไปเอาสลากออกจากแผงได้เลย
อ่า
FC แฟนช่อง ได้
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของแม่บัวฝันแม่นนะครับก็รออีกนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยก็คือสองหกนะครับสำหรับบนนะครับสองหกนะครับ ส่วนล่างนะครับแม่บัวฝันแม่นเน้นอยู่ที่หกสี่หางเดียวไปเลยนะครับสำหรับ FC ท่านไหนที่มักที่ชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบกับพานนะครับสำหรับแม่บัวฝันแม่นนะครับ ให้ในงวดก่อนนะครับก็คือเน้นสามหาเนาะครับเนาะแต่ว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวไทย ออกอยู่ที่สามหกนะครับ แต่ว่าแม่บัวนะครับไปซื้อสามหาได้แค่สองสามใบนะครับบ่พอใจนะครับอยากได้อีกนะครับ ก็เลยมีฉลากแปดสามหกนะครับ ก็เลยได้แปดสามหกไปนะครับ ก็เลยได้แปดสามหกนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับโอ้ขอแก้ข่าวนะครับ ขอแก้ข่าวมาเบอร์โทรเบอร์ถึกนะครับ.